มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไทด์ เอกพันธ์เรือล่มถูกซัดไหลไปตามกระแสน้ำช่วยเหลือได้ทัน สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทีมกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนำโดยไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ และสองเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนำกำลังลงเรือเพื่อเข้าไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัยค่ะ รวมถึงการนำข้าวกล่อง น้ำดื่มเข้าไปแจกจ่าย ให้ผู้ที่ติดค้างอยู่ในบ้าน แต่ปรากฏว่าระหว่างขับเรือเข้าไปนะคะ กระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยวแรง และไหลวนจู่ๆเครื่องดับลง เพราะมีเศษหญ้าเศษผ้าเศษขยะแล้วก็กิ่งไม้เข้าไปพันที่ตัวเครื่องยนต์ค่ะ จังหวะนั้นทำให้ น้ำได้ซัดเข้าตัวเรือทำให้เรือค่อยๆเอียงและล่มทำให้ไทด์ เอกพันธ์แล้วก็กู้ภัยจมน้ำถูกน้ำซัดไหลไปตามกระแส ล่าสุดมีรายงานว่าทีมเจ็ตสกีนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ขี่ผ่านไป ทีมกู้ภัยทีมร่วมภารกิจได้ช่วยกันตะโกนให้ความช่วยเหลือ เคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่สวมเสื้อชูชีพทำให้ทุกคนปลอดภัย ไม่ได้รับอันตราย แต่ว่าทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงโทรศัพท์มือถือจมหายไปกับกระแสน้ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ